สวัสดีครับสมาชิกที่ สนใจในการปลูกไผ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มา ชมสวนไผ่ เพื่อการตัดสินใจในการปลูกนะครับ เป็นแปลงพิกัดอยู่ที่ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับภาคอีสานนะครับ มีอยู่ประมาณ10กว่าสายพันธุ์ ครับสายพันธุ์แรกเลยก็นี่ก็คือไผ่ ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่น ชมไว้เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับบางทีบางท่านก็ เล่นสื่อ Facebook โซเชียลต่างๆก็เห็นไผ่พันธุ์นั้นพันธุ์นี้ ก็อยากมาปลูกไว้ในถิ่นในที่ของตนเอง ผมใช้เวลาในการทดสอบสายพันธุ์ในภาคอีสานอยู่ ประมาณ 8-9 ปีนี่แหละครับก็เห็นความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์ นี่คือไผ่ ซางหม่นนะครับ หน่อปีนี้นะครับ หน่อฤดูกาลนี้แหละครับ ได้ขนาดลำอยู่ที่ 4-5 นิ้วครับ ลำอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ เป็นไผ่ที่ ผมปลูกมากที่สุด ใน ทุกๆสายพันธุ์ที่ ปลูกมานะครับลำตรงครับ ไม่มีแขนงนะครับ ความยาว คือความสูงนะครับประมาณ 15 ถึง 18 เมตรนะครับ สุดปลายนี้ก็ เคยตัดลงมาวัดนะก็ 18 เมตรนะครับ ไผ่หกครับ หกยักษ์ ปลูกจากเมล็ดครับ นี่ 4 ปีนะครับ ปล้องหนึ่งยาว เกือบประมาณ 40-45 เซนนะครับ อันนี้หมาจูฮะ ก็เติบโตดี 5 นิ้ว 6 นิ้ว อีสานได้สบายสบาย วัโซ สกุลพม่า ลำ 4 นิ้ว มีขนกาบหุ้ม นาน เป็นไม้ที่มีความ บางนะครับ อันนี้ 5 นิ้วครับมีความบางแต่ว่าแข็ง นะ เคยตัดทิ้งไว้แล้วปลวก ไม่กิน ตัดลงไว้มอดไม่กินครับ นี่หน่อใหม่ และดูมันก็ยักษ์อยู่นะครับ ยักษ์ย่อมๆปลูกที่อีสานได้ครับ ฟ้ามนครับ ปลูกระยะเวลาเท่ากันนะ อันนี้ก็ได้อยู่ที่ 2 นิ้วกว่า นี่หน่อใหม่ก็น่าจะได้ประมาณ 3 นิ้วครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็น <coughs> ข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อเลือกปลูกนะครับ ซุงไผ่เลี้ยงสร้างไผ่บงหวานเป็ดน้ำผึ้งพวกเนี้ย ปลูกได้อยู่แล้วครับ ก็ฟังไว้ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ เมลี่ บายบาย
สู่ความสุขสดใสข้างหน้า รักของฉันมั่นคงหนักหนา